ที่เราได้ ดูนะครับตัวการหมุน step motor นะครับ โดยที่รันบน Wokwi นะครับ คราวนี้เรามาดูของจริงเลยนะครับ เราก็ เชื่อมต่อเรียบร้อยเลยนะครับ คราวนี้สำหรับตัวนี้นะครับ ก็ใช้ step motor แบบนี้นะครับ แล้วก็ภาคไดแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อนะครับ IN 1 ถึง IN 4 นะครับ 8 9 10 นะครับ เรียงสายไฟเลยนะครับ ใช้ไฟ 5 โวลต์จากตัวบอร์ด Arduino Uno นะครับ โอเค เรามาอัปโหลดโค้ดครับ เดี๋ยวมอเตอร์ step นะครับก็จะหมุน ตามเข็มแล้วก็ทวนเข็มนะครับ โอเค ก็เริ่มหมุนแล้วนะครับ เราเปิด Serial Monitor ขึ้นมาดูนะครับ เปลี่ยนอัตรา baud rate นะครับ ให้ตรงกับที่เราใช้นะครับ นี่ครับก็ทวนเข็มแล้วนะครับ CCW นะครับ จากนั้นก็ กลับมาตามเข็มนะครับ ก็จะประมาณ1รอบนะครับ อยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะหมุนกลับมาที่ตำแหน่งประมาณนี้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็เห็นแล้วนะครับว่า ในตัวอย่างที่ผ่านมาที่เราให้ดูนะรันบน Wokwi นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือต่อจริงนะครับ คราวนี้ต่อจริงกับต่อบน Wokwi ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าขาพอร์ตที่อยู่บน Wokwi นะครับ มันจะไปเชื่อมตาม step ของตัวนั้นนะครับ ที่ไม่ได้ผ่านภาคไดเลยนะครับสำหรับตรงนี้เราผ่านภาคไดนะครับ เราก็ต้องเชื่อมต่อให้ตรงนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจคอร์สเรียน Arduino นะครับ เราก็มีคอร์สเรียนพื้นฐานเลยครับ Arduino นะครับ ซึ่งก็จะมีสอนเรื่องการหมุน stepper motor นี้เช่นเดียวกันเลยนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ